พอมันยวนี้ลูกสาวเขาได้ไปเี้นโตอยู่ในเมืองแล้วไดอีลาได้เห้นครูตำความไฝ่ฝันของมันและคอยเองก็จะเฮ็ดทุกวิธีทางเพื่อให้ลูกได้รับผลสําเร็จและเจ้ากระเซยคุ้มครองให้ลูกอยู่ดีมีแหงเด้อบ่งอย่างนี่คะแนนอู้มีหกวิชาในเอหาโตยังเป็นเก่งกินข้าวกับอย่างนี่ พิ่งกันย่อเขาเกินไปคะแนนเพิ่นหันกระสูนคือการทะเลแต่กระสูนเพิ่นไม่ได้อยู่ดีทแหละแบบนี้ต้องไปสร้องอยู่ฮันที่ไปห้านี่อ,อ่ยสิ่งเปลืองสิ่งเข้าอย่างนี้กูกลัเนี่เนาะประหยัดอีกจะว่าลรนีม่มือนี่กินน้ำแขาวก่อนจะได้มีจื่นลายพร้อมแจวนี่แม่เขาเห็ดฝากมาให้แต่บ้านมดแล้วนี่โอ้ แต่แซ่บเนาะลงมือเลยดีกว่าเฮียเฝ้าไปล้างมือก่อนตายประเพียนจะเป็นดูเันมันเคดเรียกแกเศร้าเท่าคำบุหูอิดหูเมื่อยจำเป็นเลยแพงเอ้ยเพื่อเจาอย่างมาอยูเมื่อินอีลาเห่งกำลังเฮียนต้องได้ใส่เงินหลายโอ้พูไม่สิเจาร้อกันอ่ะเออแมนเบาไอีกปีเดียวก็จบแล้วไอักงานกานแท้อาวะฉันชอาซื้อพักในหาพันเออไม่เดี๋ยว

ตายแล้วลืมกร็บอกเงินยืนรถอ๋อแม่หว่าเพาเป็นยังเดี๋ยวเขาใจเองก็ได้นคนชื่อหลั่ต้องทองเลยติดเลยเล่าเมืม่อวานนี้แม่เพิ่นโทรหาเขาบอกว่าโทรหาเพิน่นมาได้ล่าเพิ่นฟังเขาอยังวนอีกเขาว่าตั้งแต่เพิ่นคบกับคนเนี่ยเพิ่นเปลี่ยนไปหลายเลย มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วก็บอกเลยว่าพนอะเป็นเศรษฐีสิให้เขาหนะให้โตบ้าน,นอกบ้าน,นอกสิวะโอ้ยก็อ๋ายมูติบอกแต่เขาว่าพนควรสีอายร้ายกว่าไหนเป็นเศรษฐีแต่ว่าเหตโตเซเ,เพเขาบอกพนจะเธอละบอกว่าต้องมาเว่าให้แฟนเขาไปกินเขาพนกลัวอ๋อแล้วแม่พนได้ละ ล่าไม่โท่าหาไปยังลูกบวเทรศัพซัแม่เป็นห่วงลูกหูบอ้ยลูกค้าเหีนนะแม่เออแม่โอนเงินให้ลูกเด้ออีสองเกออลูกเล่นยาณนพักข้าโบฮันได้เป็นตัดขายเถอแม่ยาสิบบทันลยที้เห็นอะไรแต่ยาแม่ต้องไม่โอนมาลูกต้องได้สลองเลยลูกน่ะสัญญาไว้มูไว้ทุกคนแล้วขมาสันลูก ล่าแม่มาหาลูกเล่นไปได้ไหนลูกสบายดีบ่เฮ้อแม่แม่แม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 ยางอยู่นี่อลูกบอกแล้วว่าไปต้องมาวะก็ไปิดก่อนไ่ต้องเมาอย่างละลูกเสียหงงบ่ได้ถ้าแ,แม่ลูกแบบเป็นแบบนี้ก็<ต>ใจบ่ก็ไปก่อนหลานไหนล่ะโอ้ยอหูงนะคนหลงห่องที่บอกไปเข้าไปไหน,น สนรสิยาจ้าหักมาขอโทษโดยที่มาซ่าพอดีระหว่างทางมาฮะน่ะเห็นรถตั้มปากคุณนึ่งฮะโคตรเป็ตะอยตนเลยเด้วยค่ะเจ็บไหมบ๊อคเจ็บหลายกะเจ้าวาสิพาเราไปห้องหมอฮะน่ะแต่เราบ่ยย้อมไปเด้วยค่ะเราถ่ายเราถ่ายลูกสาวเราก่อนโอ้ไปดนเอาล่ะที่ไม่ใจมามามาไม่ยอมทแบบนี้มาลา ลูกแม่แม่ดีใจตีได้เห็นหน้าลูกถึงจะเป็นครั้งสุดท้ายก็าตามแม่แม่อย่าวาแบบนี้ ตอนสุดท้ายบ้าที่แม่จะให้ลูกบ้าลูกอยากได้เงินไม่อยากได้อย่างทั้งนั้นไม่อยากได้เพื่อนงามๆไม่อยากได้อย่างทั้งสิ้นเลยลูกอยากได้แม่ลูกอยากอยู่กับแม่ตลอดไปแม่ได้ยินบอกแม่ ที่ลูกจะสอบปริญญาแม่คงบม่มีโอกาสได้พาลูกดำงามกับลูกลูกสัญญากับแม่ได้บอกว่าลูกจะตั้งใจเงียลูกสัญญานลูกสัญญาลูกจะเป็นคุณ าแม่กลับมาบานแล้วเดอ้อกลับมาอายุบานองพวกเขาลุงเฮียนจบแล้วลูกจะกลับมาเป็นครูอยู่ที่นี้จะสั่งซ่อนเด็กน้อยทุกๆคนให้เป็นคนดีกระตันยูรู้บุญคุณพ่อแม่ลูกสัญญา